สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาขุดคุยเรื่องน้ำท่วมในประเทศไทยค่ะ ปัญหาที่เหมือนจะอยู่กับเรามานาน แล้วก็ดูจะหนักขึ้นทุกปี เรื่องนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติเฉยๆนะ แต่มันเกี่ยวพันหลายอย่าง ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเมือง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือระบบการจัดการของเราเอง เราได้เอกสารชิ้นหนึ่งมาน่าสนใจมากค่ะ ชื่อว่า Project Hyperion แผนปฏิบัติการเชิงกลยุทธ์ สิบสอง เดือนเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการรับมืออุทกภัยในประเทศไทย จุดที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แผนยาวๆ แบบรอไปเรื่อยๆนะคะ แต่เป็นแผนที่บอกว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลได้ใน หนึ่ง ปี เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือมากลั่นเอาประเด็นสำคัญจากแผนนี้กันค่ะทำความเข้าใจว่าเออรากปัญหาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน แล้วแผน Hyperion เนี่ยเขาเสนอทางแก้หรือว่าเครื่องมืออะไรที่จะช่วยให้เราออกจากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนี้ โดยเฉพาะในกรอบ สิบสอง เดือนข้างหน้า
ใช่ครับ ที่น่าสนใจของ Hyperion คือ เขามองต่างจากเดิมๆที่เรามักจะคิดถึงแต่เอ่อการสร้างเขื่อน สร้างกำแพงกันน้ำซึ่งมันใช้เวลานานมาก งบก็เยอะ แผนนี้พยายามจะหาจุดที่ลงมือทำแล้วเห็นผลเร็ว ส่งผลกระทบได้สูง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ไม่ได้ละเลยการวางรากฐานให้แข็งแรงขึ้น เพื่อรับมือระยะยาวด้วย เป็นการหาจุดสมดุลใหม่นะครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยที่ตัวปัญหากันก่อนเลยนะคะ ในรายงานก็ย้ำเหมือนกันว่า พื้นฐานเลยเนี่ยคือภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศบ้านเราเอง ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อน เจอฤดูมรสุม ฝนก็เยอะ อย่างกรุงเทพเนี่ยค่าเฉลี่ยปีหนึ่งเกือบเกือบพันห้าร้อยมิลลิเมตรเลยนะคะ แล้วก็ลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งสำคัญมาก กินพื้นที่เกือบหนึ่งในสามของประเทศเลย ดันเป็นที่ราบลุ่ม ความลาดชันน้อยมาก พอน้ำมาเยอะๆ มันก็ระบายลงทะเลช้า
ครับผม พอน้ำเหนือมาฝนตกหนักในพื้นที่ มันก็เลยท่วมขังนาน อย่างปี ห้าสี่ นี่ชัดเจนมาก บางที่ท่วมอยู่เกือบเกือบเจ็ดสิบ วันเลยทีเดียว
แล้วตัวกรุงเทพเองก็เหมือนอยู่ในแอ่งกระทะปากแม่น้ำอีก เสี่ยงสามทางเลยใช่ไหมคะ ทั้งน้ำจากแม่น้ำที่ไหลมา น้ำฝนที่ตกในพื้นที่และระบายไม่ทัน
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องน้ำทะเลหนุนอีก อันนี้เป็นข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ที่เราเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่ารายงานเขาชี้ว่ามันมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาซ้ำเติมด้วย
ปัจจัยอะไรบ้างคะ
เขาใช้คำว่าปัจจัยเร่งจากมนุษย์ครับ หรือ anthropogenic accelerants ที่ทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีก อย่างแรกเลยที่ชัดๆ คือ การขยายตัวของเมืองแบบเอ่ออาจจะควบคุมได้ไม่ดีพอ พื้นที่ว่างๆ ที่เคยซับน้ำได้ตามธรรมชาติ ก็กลายเป็นคอนกรีต ถนน ตึก อาคารไปหมด พอน้ำฝนตกลงมา แทนที่จะซึมลงดิน มันก็ไหลบ่าไปตามผิวคอนกรีตเร็วแล้วก็แรงขึ้น ปริมาณน้ำเท่าเดิม แต่มันมาถึงระบบระบายน้ำเร็วขึ้นมากจนรับไม่ทัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วที่ซ้ำเติมไปอีกก็คือเรื่องแผ่นดินทรุดครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพปริมณฑล การที่เราเคยสูบน้ำบาดาลมาใช้เยอะมากๆในอดีตเนี่ย มันทำให้แผ่นดินค่อยๆทรุดตัวลง ในรายงานอ้างอิงว่าทรุดปีละประมาณ สอง เซนติเมตรนะครับ ฟังดูเหมือนน้อยนะ แต่ สิบ ปีก็ ยี่สิบ เซนแล้ว มันเหมือนกับว่าเราค่อยๆ จมลงไปหาน้ำทะเล ในขณะที่ระดับน้ำทะเลเองก็สูงขึ้นด้วย
โห
มีการคาดการณ์จากธนาคารโลกด้วยซ้ำครับว่า ภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ย พื้นที่กรุงเทพถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางไปแล้ว
กลายเป็นว่าเราเจอศึกสองด้านเลยนะคะ ทั้งน้ำจากข้างบนที่มากขึ้น กับแผ่นดินที่ต่ำลงจากข้างล่าง
ใช่ครับ และยังไม่หมดนะครับ ยังมีปัจจัยจากทางต้นน้ำอีก คือการตัดไม้ทำลายป่าทางภาคเหนือ ป่าไม้เนี่ยจริง ๆ แล้วสำคัญมากในการชะลอน้ำดูดซับน้ำไว้ พอป่ามันหายไป น้ำฝนตกลงมาก็ไม่มีอะไรชะลอ มันก็ไหลบ่าลงมาเร็วมาก เกิดเป็นน้ำป่าไหลหลาก ดินถล่ม แถมยังพัดเอาดินตะกอนลงมาในแม่น้ำลำคลองอีก
ทำให้น้ำตื้นเขินลงไปอีก
ถูกต้องครับ ความสามารถในการระบายน้ำของแม่น้ำก็ลดลงไปอีก ตัวอย่างที่เห็นชัดๆ ก็พวกน้ำป่าโคลนอย่างที่เคยเกิดแถวแม่สาย ที่มาพร้อมดินโคลนเยอะมาก แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายที่รายงานพูดถึง คือการรุกล้ำลำน้ำครับ ทั้งการสร้างอาคารการทำเกษตรที่ขยายเข้าไปในพื้นที่ริมตลิ่ง หรือที่ลุ่มน้ำท่วมถึงเดิมทำให้ทางเดินของน้ำมันแคบลงไปอีก
เหมือนไปบีบทางไหลของน้ำ
ครับผม ความสามารถในการระบายน้ำตามธรรมชาติมันก็ลดลง ปัจจัยจากมนุษย์พวกนี้แหละครับ ที่มันทำงานร่วมกันจนระบบธรรมชาติเดิมๆ หรือแม้แต่โครงสร้างที่เราสร้างไว้ มันรับมือไม่ไหวแล้ว
ฟังดูเหมือนปัญหาใยแมงมุมเลยนะคะ เกี่ยวกันไปหมด แล้วมีประเด็นหนึ่งที่รู้สึกว่าใกล้ตัวคนเมืองมากเลยค่ะ คือปัญหาเส้นเลือดอุดตัน ที่รายงานพูดถึงเรื่องขยะในคูคลอง อันนี้เหมือนจะเป็นปัญหาเล็กๆ ปลายทาง แต่จริง ๆ มันส่งผลเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นปัญหาไม้สุดท้ายจริง ๆ ของการระบายน้ำในเมือง เหมือนท่อระบายน้ำเราดี แต่ปลายท่อมันตัน น้ำก็ไปต่อไม่ได้ รายงานเขาชี้เลยว่า ขยะชิ้นใหญ่ ๆ นะครับ อย่างที่นอนเก่า โซฟาเก่า ที่บางทีคนก็ทิ้งลงคลองไปง่าย ๆ เนี่ย มันไม่ได้แค่ลอยไปนะ แต่มันไปติดไปขวางทางน้ำทำตัวเหมือนเขื่อนเล็ก ๆ เลย
อ๋อ มันไปขวางไว้
ครับ พอน้ำไหลช้าลง ขยะชิ้นเล็ก ๆ อื่น ๆ เศษผักเศษโฟม ก็ไปเกาะไปสะสมตาม คลองก็ยิ่งตื้น น้ำก็ยิ่งไหลช้าลง ประสิทธิภาพการระบายน้ำนี่ลดลงฮวบเลย บางทีฝนตกไม่ทันหนักมาก น้ำก็ท่วมขังแล้ว เพราะมันระบายออกไปไม่ได้
แล้วสาเหตุหลักๆ ของขยะพวกนี้มาจากไหนคะ นอกจากแบบคนทิ้งลงไปตรงๆแล้ว
ก็มีหลายอย่างประกอบกันครับ ทั้งเรื่องระบบจัดเก็บขยะที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงทุกที่ โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ริมคลอง รถขยะอาจจะเข้าลำบาก แล้วก็เรื่องการบังคับใช้กฎหมาย ที่อาจจะยังไม่จริงจังพอ คนทิ้งก็อาจจะไม่กลัวว่าจะโดนอะไร แล้วก็มีพวกเศษวัสดุก่อสร้างด้วยครับ ที่บางทีก็ลักลอบเอามาทิ้งกัน
แต่ก็พอมีทางแก้ใช่ไหมคะ เห็นรายงานยกตัวอย่างคลองแม่ข่าที่เชียงใหม่
ใช่ครับ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีเลย พอมีการจัดการจริงจัง ทั้งรื้อถอนสิ่งที่รุกล้ำ ขุดลอกคลอง ติดตั้งตะข่ายดักขยะ ก็ช่วยลดปริมาณขยะในคลองลงได้เยอะมาก แล้วการไหลของน้ำก็ดีขึ้นชัดเจน แสดงให้เห็นว่าถ้าจะทำจริง ๆ เนี่ย มันก็จัดการได้ ไม่ใช่แก้ไม่ได้เลย
อืม ปัญหาขยะที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี้ จริง ๆ แล้วมันสะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นที่ซ่อนอยู่ข้างหลังด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็ง ที่สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างในการบริหารจัดการน้ำและภัยพิบัติของบ้านเรา ซึ่งรายงานไฮเพอเรียนเนี่ยวิเคราะห์ไว้ได้น่าสนใจมากครับ เขาเรียกว่าภาวะชะงักงันด้านธรรมาภิบาล หรือ governance gridlock
ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ ภาวะชะงักงันนี่มันเป็นยังไงคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติว่าเรามีคุณหมอเก่งๆ เฉพาะทางอยู่ สี่สิบแปด คน มาจาก สิบสาม โรงพยาบาล อันนี้เทียบกับ สี่สิบแปด หน่วยงานใน สิบสาม กระทรวงที่ ที ดี อาร์ ไอ เคยระบุไว้นะครับ แต่ประเด็นคือไม่มีใครเป็นเจ้าภาพหลัก ไม่มีใครมองภาพรวมของคนไข้คือประเทศไทยเลย แต่ละคนก็ดูแลเฉพาะส่วนของตัวเอง สั่งยาของตัวเองไป บางทีก็สั่งซ้ำซ้อนกัน บางทีก็ขัดกันเอง
โห สี่สิบแปด หน่วยงาน มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย แล้วมีใครทำอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
หลักๆ ก็อย่างเช่น กรมชลประทานหรือ อาร์ ไอ ดี อันนี้ก็จะเน้นสร้างเขื่อน สร้างอ่างเก็บน้ำ ดูแลน้ำเพื่อการเกษตรเป็นหลัก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ อันนี้บทบาทหลักคือมาช่วยตอนเกิดภัยไปแล้ว เป็นหน่วยบรรเทาทุกข์ ถ้าในกรุงเทพก็เป็นหน้าที่ของกทม ที่ต้องดูแลเรื่องการระบายน้ำในเมือง การสูบน้ำ ส่วนกรมเจ้าท่าก็จะดูเรื่องการเดินเรือในแม่น้ำลำคลองเป็นหลัก
อ๋อ ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง
ใช่ครับ ซึ่งแต่ละหน้าที่ก็จำเป็นนะครับ แต่ปัญหาคือมันไม่มีใครรับผิดชอบภาพรวมของการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วม แบบครบวงจร ตั้งแต่การป้องกัน การเตรียมตัว การรับมือไปจนถึงการฟื้นฟูหลังเกิดเหตุ มันเกิดช่องว่างขึ้นมา
แล้วพวกคณะกรรมการระดับชาติที่ตั้งขึ้นมาหลังน้ำท่วมใหญ่ๆล่ะคะ อย่างตอนปี ห้าสี่ ก็เหมือนจะมีตั้งหลายชุดเลย พวกนั้นช่วยแก้ปัญหานี้ได้หรอคะ
รายงานเขามองว่าการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจพวกนั้นขึ้นมา ถึงแม้จะดูเหมือนว่า เออ รัฐบาลกำลังทำอะไรบางอย่าง แต่มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาของการดำเนินการมากกว่าครับ คือพอสถานการณ์คลี่คลาย แรงกดดันลดลง คณะกรรมการพวกนี้ก็อาจจะค่อยๆหมดบทบาทไป หรือได้ได้มีอำนาจในการสั่งการจริง ๆ จังๆ โครงสร้างเดิมที่มันกระจัดกระจายก็ยังอยู่ ปัญหาก็เลยกลับมาเหมือนเดิม มันไม่ได้แก้ที่รากฐานจริง ๆ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจ พอจบเรื่องก็อาจจะหายไป แล้วมีปัญหาอื่นอีกไหมคะในเชิงระบบนี้
อีกจุดที่สำคัญแล้วก็เป็นปัญหามาก คือเรื่องอำนาจสั่งการในพื้นที่ครับ ตัวผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ซึ่งตามหลักควรจะเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่เวลาเกิดภัยพิบัติ กลับไม่มีอำนาจตามกฎหมายจริง ๆ ที่จะไปสั่งการหน่วยงานส่วนกลางที่อยู่ในจังหวัดได้โดยตรง
อ้าวเหรอคะ
ครับ เช่น จะไปสั่งกรมชลลัน ให้เปิดหรือปิดประตูระบายน้ำ หรือสั่งหน่วยงานอื่นให้ส่งกำลังคน เครื่องมือเข้ามาช่วยเนี่ยทำได้ไม่เต็มที่ มันต้องผ่านขั้นตอนการประสานงานที่อาจจะล่าช้าทำให้การตอบสนองในพื้นที่มันไม่ทันท่วงที ขาดเอกภาพ ทั้งๆที่หน้างานสถานการณ์มันเปลี่ยนเร็วมาก
โอ้โห โครงสร้างที่ทั้งซับซ้อน กระจายตัว แต่ส่วนกลางก็ยังคุมอำนาจสั่งการหลักไว้แบบนี้ มันส่งผลต่อเรื่องการเตือนภัยด้วยไหมคะ เห็นรายงานก็พูดถึงช่องว่างด้านการเตือนภัยด้วย
ส่งผลโดยตรงเลยครับ ระบบเตือนภัยของเรานี่เหมือนโซ่ที่ข้อต่ออ่อนแอหลายจุดมาก รายงานชี้ว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ต้นทางเลย คือการเก็บข้อมูล อุปกรณ์ตรวจวัดสภาพอากาศ ตรวจวัดระดับน้ำเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งใช้งานไม่ได้จริง หรือข้อมูลที่ได้มาก็ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ คือข้อมูลตั้งต้นก็อาจจะไม่น่าเชื่อถือแล้ว
แล้วพอข้อมูลไม่ดีการวิเคราะห์ก็
ก็แย่ตามไปด้วยครับ แบบจำลองพยากรณ์น้ำท่วมเนี่ยแม้จะพยากรณ์ล่วงหน้าแค่ หนึ่ง วัน ความแม่นยำก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ฮะ แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ แปลว่าเตือน สาม ครั้งอาจจะผิดไป สอง ครั้ง แล้วประชาชนจะเชื่อถือได้ยังไงคะเนี่ย
นั่นแหละครับคือปัญหาใหญ่เลย แล้วพอกระโดดไปถึงขั้นการสื่อสารคำเตือน ระบบ เอส เอ็ม เอส ที่เคยใช้ก็เข้าไม่ถึงทุกคน โดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างไกล หรือคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ แล้วพวกหอเตือนภัยต่างๆ ที่มีอยู่ เกือบครึ่งก็ใช้การไม่ได้อีกเหมือนกัน
เรียกว่ามีปัญหาตั้งแต่เก็บข้อมูลวิเคราะห์จนถึงส่งข่าวเลยนะคะ
ครับผมตลอดกระบวนการเลย
แล้วทำไมข้อมูลมันถึงไม่แม่นยำหรือการสื่อสารมันติดขัดขนาดนั้นล่ะคะ อะไรคือสาเหตุหลัก
สาเหตุหลักที่รายงานชี้เลยนะครับ คือกำแพงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน คือต่างคนต่างมีข้อมูล แต่ไม่แชร์กัน หรือแชร์กันไม่ทันท่วงที กรมอุตุก็มีข้อมูลอากาศ กรมชลลงก็มีข้อมูลน้ำในเขื่อน ในแม่น้ำ จี ไอ เอส ดี เอ ก็มีข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม แต่ต่างคนต่างเก็บ ต่างคนต่างวิเคราะห์ ไม่ได้มีการเอาข้อมูลมาบูรณาการกันแบบเรียลไทม์จริง ๆ จัง
อ๋อ
ๆ การเตือนภัยมันก็เลยออกมาแบบขาดขาดเกินเกินๆไม่แม่นยำเท่าที่ควร
ถึงแม้จะมีความพยายามสร้างระบบใหม่ๆ ขึ้นมาอย่างไทย Aware ที่เคยได้ยินก็ยังติดปัญหาเดิมๆหรอคะ
ใช่ครับ ระบบอาจจะดี แต่ถ้าข้อมูลที่ป้อนเข้าระบบมันไม่สมบูรณ์ ไม่เรียลไทม์หรือการประสานงานระหว่างหน่วยงานยังติดขัด ระบบมันก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอยู่ดี ตัวอย่างที่แม่สายที่ชาวบ้านกับนักวิจัยต้องช่วยกันทำระบบเตือนภัยผ่านมือถือกันเอง ก็สะท้อนปัญหานี้ได้ดีครับ ว่าระบบทางการมันยังตอบโจทย์ไม่ทันจริง ๆ
ทั้งโครงสร้างที่ใหญ่เทอะทะ ข้อมูลก็ไม่เชื่อมกัน การเตือนภัยก็ติดขัด ปัญหาพวกนี้มันส่งผลต่อการตัดสินใจลงทุนด้วยไหมคะว่าเราควรจะไปเน้นแก้ตรงไหนก่อนใช้เงินไปกับอะไร
ส่งผลแน่นอนครับ รายงานเรียกสิ่งนี้ว่าการจัดลำดับความสำคัญที่ไม่เหมาะสมในการใช้งบประมาณ คือมีแนวโน้มชัดเจนว่าที่ผ่านมาเราทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ที่เรียกว่า Grey Infrastructure
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นการสร้างเขื่อนใหม่ สร้างกำแพงกันน้ำริมแม่น้ำ การยกถนนให้สูงขึ้น คือเน้นสิ่งก่อสร้างเป็นหลัก อย่างหลังน้ำท่วมปี ห้าสี่ เนี่ย มีการประเมินว่าใช้งบประมาณด้านนี้ไปไม่ต่ำกว่า สิบสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ งบประมาณปีหลังๆ ก็ยังคงเน้นไปทางนี้อยู่
แต่การสร้างพวกนี้มันก็จำเป็นใช่ไหมคะ ในการป้องกันน้ำท่วม
จำเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ปัญหาที่รายงานชี้คือ เราอาจจะให้น้ำหนักกับมันมากเกินไป จนเราละเลยมาตรการที่ไม่ใช่สิ่งก่อสร้าง หรือที่เรียกว่า non-structural measures ซึ่งจริง ๆ แล้วหลายอย่างเนี่ยพิสูจน์แล้วว่ามันคุ้มค่ากว่ามาก ในแง่ของการลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น
มาตรการที่ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างนี่หมายถึงอะไรคะ
ก็อย่างที่เราคุยกันไปครับ เช่น การพัฒนาระบบเตือนภัยให้มันแม่นยำ ให้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายและรวดเร็ว การเตรียมความพร้อมให้ชุมชน ให้เขารู้วิธีรับมือ รู้วิธีหนีภัย หรือแม้แต่การบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเรื่องการรุกล้ำลำน้ำ การทิ้งขยะในคลอง พวกนี้ถือเป็น non-structural ทั้งหมด มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก ยู เอ็น ดี พี นะครับ เขาประเมินว่าทุกๆ หนึ่ง บาทที่เราลงทุนในระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันสามารถช่วยลดความเสียหายจากภัยพิบัติได้ถึง สิบ บาทเลยนะครับ
โอ้โห สิบเท่าเลย
ครับ หรือแค่เราเตือนภัยล่วงหน้าได้แม่นยำขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็ลดความเสียหายลงได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่สัดส่วนงบประมาณที่เราลงไปกับเรื่องพวกนี้มันยังน้อยมาก เมื่อเทียบกับงบสร้างเขื่อนสร้างกำแพง มันเหมือนเราเน้นสร้างแต่เกราะ แต่เราลืมติดเรดาร์เตือนภัยดีๆ นะครับ
เห็นภาพชัดเลยค่ะ ปัญหามันซับซ้อนแล้วก็ฝังรากลึกจริง ๆ ทั้งทางกายภาพแล้วก็เชิงระบบ ทีนี้เรามาดูทางออกที่ Project Hyperion เสนอกันบ้างนะคะ แผน สิบสอง เดือนนี้เขาวางโครงสร้างไว้น่าสนใจ มี สาม เสาหลักหรือ pillar ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาแบ่งเป็น สาม แนวทางหลักๆ ที่ต้องทำไปพร้อมๆกัน
เสาแรกคือการดำเนินการที่ไม่ใช่โครงสร้างที่ปรับใช้ได้รวดเร็ว อันนี้เน้นทำใน หก เดือนแรกเลย มุ่งไปที่พวกนโยบาย เทคโนโลยี การทำงานกับชุมชน เพื่อให้เราพร้อมรับมือฤดูมรสุมหน้าได้ดีขึ้น
เสาที่ สอง คือการบำรุงรักษาและปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเดิมที่ส่งผลกระทบสูง อันนี้ทำต่อเนื่อง สิบสอง เดือน คือไม่ได้เน้นสร้างของใหญ่โตอะไรใหม่ แต่เน้นให้ของเก่าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ทั้งคลอง ประตูระบายน้ำ เขื่อน ให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วก็อาจจะมีการนำร่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ในจุดที่เสี่ยงมาก
และเสาที่ สาม อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่สุดเลย คือการปฏิรูปพื้นฐานเพื่อความยืดหยุ่นที่ยั่งยืน อันนี้ต้องเริ่มลงมือภายใน สิบสอง เดือน เป็นเหมือนการผ่าตัดใหญ่ระบบธรรมาภิบาล การจัดการข้อมูล เพื่อให้เราได้ระบบจัดการน้ำท่วมที่เป็นเอกภาพทำงานเชิงรุก และมีประสิทธิภาพจริง ๆ ในระยะยาว
ถูกต้องครับ และเพื่อให้เห็นผลเร็วที่สุด จับต้องได้จริง เขาเสนอให้มีปฏิบัติการเร่งด่วน เก้าสิบ วัน หรือ ninety day sprint มี สาม เรื่องเร่งด่วนที่ต้องลงมือก่อนเพื่อนเลย
เก้าสิบ วัน ฟังดูท้าทายมากเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
เลยครับ ขุดลอกคลองทางระบายน้ำสายหลักทั่วประเทศ กำจัดขยะวัชพืช สิ่งกีดขวางทั้งหมด พร้อมๆกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับพวกที่ลักลอบทิ้งขยะ หรือไปสร้างอะไรล้ำเข้าไปในลำน้ำคือแก้ปัญหาเส้นเลือดอุดตันที่เราคุยกันเมื่อกี้ แบบปูพรมทั่วประเทศเลย สอง คือการยกเครื่องระบบเตือนภัยแห่งชาติ อันนี้ต้องเริ่มจากการสำรวจ ซ่อมแซมพวกอุปกรณ์ตรวจวัด หรือหอเตือนภัยที่มันเสียเสียอยู่ ให้กลับมาใช้งานได้จริง ๆ ก่อนเลย แล้วก็เอาแบบจำลองพยากรณ์ที่มันแม่นยำกว่าเดิมมาใช้ และที่สำคัญมากคือ การนำระบบแจ้งเตือนประชาชนผ่าน Cell Broadcast มาใช้ให้ได้จริง ๆ อันนี้จะต่างจาก เอส เอ็ม เอส นะครับ มันคือการยิงข้อความเตือนภัยตรงเข้ามือถือทุกเครื่องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงณเวลานั้นเลย ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องรู้เบอร์ มันเร็วกว่าเข้าถึงได้มากกว่า หลาย ๆ ประเทศก็ใช้ระบบนี้เตือนภัยกันครับ
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
และ สาม เรื่องสุดท้ายใน เก้าสิบ วัน คือฐานจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้นมา โดยตรงภายใต้นายกรัฐมนตรี อันนี้ไม่ใช่แค่คณะกรรมการลอยๆ แบบเดิมๆนะครับ แต่ต้องเป็นทีมที่ลงมือทำจริง มีอำนาจจริง หน้าที่หลักคือเร่งร่างกฎหมายเพื่อจัดตั้งหน่วยงานจัดการน้ำและภัยพิบัติแห่งชาติที่เป็นเอกภาพให้ได้ภายในกรอบเวลา เพื่อมาแก้ปัญหา สี่สิบแปด หมอที่เราว่ากันนะครับ
ฟังดูเป็นการเริ่มต้นที่มุ่งเป้าไปที่จุดที่เป็นคอขวดสำคัญสำคัญเลยนะคะ ทั้งเรื่องทางกายภาพอย่างคลอง เรื่องข้อมูลอย่างการเตือนภัย แล้วก็เรื่องโครงสร้างอำนาจอย่างหน่วยงาน แล้วในแต่ละเสาหลักนี่มีตัวอย่างการดำเนินงานอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ อย่างในเสาหลักที่ หนึ่ง ที่เน้นเรื่อง non-structural นอกจากเรื่องระบบเตือนภัยแล้ว ก็มีการพูดถึงการพัฒนาชุดเครื่องมือการจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติโดยชุมชน หรือ ซี บี ดี อาร์ เอ็ม Toolkit แล้วก็วางแผนรับมือได้ในระดับท้องถิ่น ไม่ต้องรอแต่ส่วนกลางอย่างเดียว แล้วก็มีเรื่องการตั้งหน่วยเฉพาะกิจบังคับใช้กฎหมาย ที่เอาหลาย ๆ หน่วยงานมาร่วมกัน เพื่อให้การปราบปรามพวกทิ้งขยะ รุกล้ำลำน้ำมันต่อเนื่องจริงจัง ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุด
แล้วในเสาหลักที่สองล่ะคะ นอกจากขุดลอกคลองแล้วมีอะไรอีก
อันนี้จะเน้นไปที่การบริหารจัดการโครงสร้างที่เรามีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นครับ เช่น การทบทวนแล้วก็ปรับปรุงเกณฑ์ปฏิบัติการอ่างเก็บน้ำหรือ rule curve ของเขื่อนใหญ่ ๆ อย่างเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ อันนี้ก็อ้างอิงจากบทเรียนปี ห้าสี่ นะครับ ที่อาจจะมีการระบายน้ำที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ คือต้องมั่นใจว่ามีการพร่องน้ำในระดับที่เหมาะสม เพื่อให้มีที่ว่างพอจะรองรับน้ำหลากในช่วงฝนตกหนักจริง
อ๋อ บริหารจัดการน้ำในเขื่อนให้ดีขึ้น
ๆ ใช่ครับ แล้วก็มีการนำร่องใช้ solution ที่อิงธรรมชาติ หรือเอ่อ natural based solutions เอ็น บี เอส มากขึ้น เช่น การสร้างสวนสาธารณะหน่วงน้ำ detention park ในเมือง คล้ายๆ สวนจุฬา สิบ ปี หรือเป็นแก้มลิงในเมืองรูปแบบใหม่ ๆ แล้วก็มีอีกอันที่น่าสนใจคือการทดลองใช้แผงกั้นน้ำท่วมแบบเคลื่อนย้ายได้ deployable barriers ในพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น นิคมอุตสาหกรรม เพื่อป้องกันความเสียหายมูลค่ามหาศาลเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วเสาหลักที่ สาม ที่เป็นการปฏิรูปเชิงโครงสร้างล่ะคะ นอกเหนือเรื่องตั้งหน่วยงานใหม่แล้ว
ก็มีการผลักดันให้แก้กฎหมาย เพื่อให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัด จริง ๆ เสียทีในการสั่งการหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ตอนเกิดภัยพิบัติ ให้การบัญชาการมันมีเอกภาพรวดเร็วทันเหตุการณ์ และอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการสร้างแพลตฟอร์มกลางสำหรับแบ่งปันข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆ แบบเรียลไทม์เพื่อทลายกำแพงข้อมูลที่เป็นปัญหาคาราคาซังมานาน ให้ทุกหน่วยงานเห็นข้อมูลชุดเดียวกัน วิเคราะห์ร่วมกันได้
ฟังดูแล้วแผนไฮเพอเรียนนี่พยายามจะแก้ปัญหาที่รากหลายจุดพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ทั้งระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว แล้วเรื่องงบประมาณล่ะคะ การลงทุนตามแผนนี้มันจะคุ้มค่าแค่ไหน
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ รายงานเขาพยายามชี้ให้เห็นว่า ต้นทุนของการไม่ทำอะไร หรือทำแบบเดิมๆต่อไปเนี่ยมันสูงมากจริง ๆ น้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสี่ ครั้งเดียวสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจไปตั้ง หกจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองแสนล้านบาทนะครับ น้ำท่วมทางภาคเหนือรอบล่าสุด ก็เสียหายไปอีกราวๆ หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ หรือ ห้าถึงหก หมื่นล้านบาท นี่คือราคาที่เราต้องจ่าย ถ้าเรายังจัดการแบบเดิมๆอยู่
มูลค่ามหาศาลเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่การลงทุนตามแผนไฮเพเรียนเนี่ย รายงานมองว่ามันเป็นการลงทุนที่ฉลาดกว่ามาก อย่างที่บอกไปแล้ว ลงทุนกับระบบเตือนภัย หนึ่ง บาท อาจจะช่วยลดความเสียหายได้ถึง สิบ บาท เตือนภัยล่วงหน้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ลดความเสียหายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว การขุดลอกคลอง การบังคับใช้กฎหมาย อาจจะดูเหมือนใช้งบประมาณ แต่ถ้ามันช่วยลดความถี่ ลดความรุนแรงของน้ำท่วมขังในเมืองได้ มันก็ช่วยลดความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เมืองต้องหยุดชะงักไปได้มหาศาล หรืออย่างการใช้แผงกั้นน้ำเคลื่อนที่ ไปป้องกันนิคมอุตสาหกรรม ต้นทุนมันเทียบไม่ได้เลยกับความเสียหายระดับหมื่นล้านแสนล้าน ถ้านิคมต้องจมน้ำซ้ำอีก มันเหมือนเราซื้อประกันความเสี่ยงที่คุ้มค่ามากครับ
ชัดเจนมากค่ะว่าปัญหาน้ำท่วมในไทยนี่มันซับซ้อน เป็นปัญหาเชิงระบบจริง ๆ แต่โปรเจกต์ Hyperion ก็เสนอทางออกที่ดูเป็นรูปธรรม วัดผลได้แล้วก็ดูเหมือนจะแก้ได้ตรงจุดหลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญของแผนนี้คือการพยายามเปลี่ยนวิธีคิด จากเดิมที่อาจจะเน้นแต่การสร้างโครงสร้างใหญ่ ๆ รอแก้ปัญหาตอนเกิดเหตุ มาเป็นการทำงานเชิงรุกมากขึ้น เน้นองค์ประกอบพื้นฐานที่จะทำให้เรารับมือได้ดีขึ้น หรือที่เรียกว่าสร้างความยืดหยุ่น ทั้งระบบข้อมูลที่ดี การประสานงานที่มีเอกภาพ การเตรียมพร้อมของชุมชน การดูแลรักษาของเดิมที่มีอยู่ให้ดี และที่สำคัญคือการปฏิรูปโครงสร้างที่เป็นปัญหาคอขวด
และดูเหมือนว่าความสำเร็จของแผนนี้ มันต้องมาจากการทำทั้ง สาม เสาหลักควบคู่กันไปด้วยใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีที่ต้องไปพร้อมกับชุมชน โครงสร้างเดิมที่ต้องปรับปรุงไปพร้อมกับหา solution ใหม่ๆ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องทำควบคู่ไปกับการปฏิรูปสถาบันระยะยาว
ถูกต้องที่สุดครับ โดยเฉพาะเสาหลักที่สามเรื่องการปฏิรูปพื้นฐาน ทั้งการสร้างหน่วยงานกลางที่มีเอกภาพจริง ๆ และการสร้างระบบแบ่งปันข้อมูลเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นมรดกที่สำคัญที่สุดของแผน สิบสอง เดือนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะถ้าทำสำเร็จนะครับ มันจะเหมือนเป็นการทลายภาวะชะงักงานที่มันขัดขวางการจัดการน้ำและภัยพิบัติของเรามานานหลายสิบปี แล้วก็สร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ให้เราพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ
ฟังดูมีความหวังแล้วก็เห็นทางสว่างมากขึ้นเลยนะคะ กับแผนโปรเจกต์ Hyperion นี้ แต่สุดท้ายนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่อาจจะอยู่นอกเหนือแผนบนกระดาษไปสักหน่อย คือแผนนี้เสนอทางออกที่ชัดเจน ดูเหมือนจะแก้ปัญหาที่คันที่เราบ่นกันมานานได้ตรงจุดมากๆ แต่คำถามคือประเทศไทยเราจะมีเจตจำนงทางการเมือง political will ที่แน่วแน่พอไหม แล้วก็มีความมุ่งมั่นร่วมกันของทุกๆ ฝ่ายที่จะลงมือทำตามแผนนี้อย่างจริงจังต่อเนื่องหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูปเชิงสถาบันในเสาหลักที่ สาม ที่มันต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วก็อาจจะไปกระทบกับโครงสร้างอำนาจเดิมๆ เราจะก้าวข้ามความท้าทายตรงนี้เพื่อเปลี่ยนจากการจัดการแบบตั้งรับ ไปสู่การสร้างความยืดหยุ่นที่แท้จริงและยั่งยืนได้สำเร็จหรือไม่ นี่คงเป็นคำถามใหญ่ที่แผนนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะ